โอ้
เอาเจอแล้วหนึ่งใบ อ๋อมี
เย
เย้ ใยไหม
ฮะ
ทำไรอ่ะ
เล่นสลาม
โอ้ชอบแล้วสิ รู้ไหมว่า YaiMai ชอบเล่นสลามตั้งแต่เด็กเลย
จ้า
คือมันมีคลิปหนึ่งเมื่อก่อนอ่ะคือ YaiMai ลงไปในบ่อสลามเลยสลามเต็มตัวเลยลงไปในบ่อมีไหมจำได้ไหม
ได้
จำได้จริงอ่ะ
ทำได้จริงบ่อสีเขียวเป็นน้ำสีเขียวอ่ะ
ผิด
ไม่เป็นน้ำสีเขียวไม่ใช่หรอเป็นสลามสีเขียว
ไม่ใช่
ที่ใส่ลงไปในน้ำอ่ะมันเป็นผงผงเหนือที่ใส่ลงไปในน้ำอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่เลย
เอ้าไม่ใช่คลิปนั้นหรอ
ไม่ใช่คลิปนั้น คลิปเป็นคลิปสลาม มันเป็นสลามสี ดำคล้ายๆแบบ น้ำมันแบบ
อ๋อจำได้แล้ว
ลงไปในเราไปทำที่ทะเล
อัน นั้นเป็นสีดำที่แบบว่าเอาแม่เหล็กใช่ปะ
ใช่ ใช่
เวนอม
จำได้ใช่ไหมเวนอมโอ้คล้ายๆเวนอมแหละแต่ไม่ใช่เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
อ๋อจำได้แล้ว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 
ไปดูกันไปดูกัน
จำได้แล้วไป ใยไหมชวนเล่น เย้
ไหวไหมนั่นน่ะ
มาเร็ว เราจะหาไข่ในบ่อสลาม มีทั้งหมด6ใบค่ะ
ไม่งั้นหาไข่กลางฝนนะไหม
โอ้จะเจอไหม
เป็นไงบ้างคะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาค่ะเอาไหม อ๋อ
อยู่ไหน
นี่ไข่ตรงนี้ดีกว่า
ไข่อยู่ไหน โอ้
พี่ลองด้วยฝั่งนี้ฝั่งนี้ ลงด้วยได้ไหมคะ
ได้ไหม
เอาพี่บัวช่วยพี่บัวช่วยพี่บัวช่วยช่วยกัน
เฮ้ย ไข่อยู่ไหน
โอ้
เอาเจอแล้วหนึ่งใบ
โอ้
อ๋อมี
เย้
เย้มีอีกไหม
เย้
มีอีกไหมคะ
อันนี้
โอ้
โอ้ไข่ตก
ขุดเลย ขุดเลยค่ะ
เอาใหญ่ย่อย
ไอ้
โอ
จิก้ นี่ว้าเดี๋ยวต้องล้างก่อน
เจอแล้ว ล้างก่อนล้างในบ่อสลามเมือก โอ
นี่
้
นี่ไง
มีอีกไหมคะ
เอามาหยิบเร็ว
เอาขุดเลย โอ้โห
ต้องล้างก่อน้
โอ เปล่า
โหฝนก็ตกแล้วบัวต้องรีบช่วยอ่ะ
แล้ว
อ้าวอันนี้ลูกนี้แตกกับเพื่อน
โอ้ ได้ทั้งกี่หมดกี่ใบแล้ว 4ใบแล้วใช่ไหม
มาโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
มีอีกไหม
นี่ อันต่อไป
มีอีกมีอีก
โอ้
มีอีกแล้วใช่ไหม โอ้
อ่ะอันนี้ขุดแล้วขุด
เหลือสุดท้ายแล้ว แล้วค่ะ ฝนจะตก
เย้
เย้
เอาค่ะ
เยอะแยะเลย
ข้างนะ
โอเคเราจะไปแกะที่บ้านกันนะคะ
เราแกะที่บ้านค่ะเราต้องล้างตัวก่อน
แล้วเราก็จะไปแกะที่บ้านนะคะโอเคไหมคะ
ไข่ไข่บอกสยาม
เย้แกะเลยนะ เอาใบไหนก่อนดีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก โอเค เริ่มเลยนะนี่เอาสีเหลืองก่อนนะคะเป็นอะไรนะ
มันคือขับเรือ
มันคือรถโอ้โห ดีมากเลย ใบที่หนึ่งได้ รถต่อไป อันนี้เหรอคะ
อันนี้ค่ะ
ค่ะ ใจเย็นๆนะคะ
ค่ะ
โอ้โห โอ้ย <laughs> อะไรเนี่ย
กระเด็นอ่ะ
มันคือรถอะไรเนี่ย
มันคือรถ
ต่อไป
จากคน
ทำอะไร ชนเหรอ
ไม่ไหวคือจะเป็น
โอ้ย <laughs> อย่ากัด <laughs> เดี๋ยวฟันเหยิน
มิซิโก้
มันก็มีอันนี้นะคะมีลูกอมนะนี่ ไหนละ นี่มีลูกอมนะคะแล้วก็มีกิ๊บ ชื่อ
ไม่ต้องนะ
โอเคค่ะ ว้าว มี
มีของเล่นด้วย
อะแกะแกะ
โอ้
มันคือพวง
นี้
พวงอะไร
วัน
พวงอะไรพวงกุล
พวงคุณ
กุลอะไร
คุณนี้
<laughs> ไม่รู้เรื่องพวงกุญแจ
คุณกุญแจ
เอาวางไว้ ต่อไป นี่มันโดเรมอนนี่นาไข่โดเรมอนรู้จักไหม
รู้จักค่ะรู้จักไอ้นะเฮ้ยเอามา
นี่นะคะพี่ๆแกะเลย โอ้ย สติกเกอร์โดเรมอน แล้วก็ มีลูกอมนะคะนั่งลงสิลูกนั่งลง <laughs> บีบ
ว้า
คืออะไรเนี่ยตัวปั๊มโนบิตะ โห ทั้งหมดนะคะก็จะได้ขนมและก็ของเล่นตามนี้นะ
โอ้ย
เป็นไงนั่นเป็นคลิปเก่านะครับที่เราลบไปเพราะว่ามันติดปัญหานิดนึง เสียดายแต่ว่าเอามาให้ดูกันตอนนั้นน้องยายหม่อนยังไม่เกิดเลย
ใช่
จริงนี่คือยายหม่อนยายหม่อนยังไม่เกิดเลยยังตัวเล็กๆอยู่
ตอนนั้นหนูยังเด็กอยู่เลย
ตอนนั้นใยไหมยังหัวกลมๆเลยพี่ใยบัวยังแบบ พี่บัวตอนนั้นยังใส่แว่นอยู่เลย
นี่มันจะสูงกว่า พี่บัวตอนนั้นยัง
พี่ยายหม่อนจะสูงกว่าเลยไหนสูงตรงไหนถ้าจะสูงต้องไปยืนบนเก้าอี้ค่ะ ยืนเก้าอี้ ยืนเก้าอี้ก็สูงกว่านิดนึง <laughs> โอเคฝากกดติดตามช่องใยไหมชวนเล่นด้วยนะครับผมจะมีคลิปสนุกๆใช่แค่นี้แหละ
เอาจบแค่นี้เหรอ เอาพ่อจะ
<laughs> เดี๋ยวมีต่ออีก บ๊ายบาย
บายบาย I love you so much.
I love you.